ครับมาดูกันต่อจากช่วงพักคูลิ่งเบรกของครึ่งเวลาหลัง สีเขียว ชากังราวซีเนียร์ยังนำอยู่ครับ 2-0 นะครับ สีม่วงสาธารณสุขกำแพงเพชร ผู้ตัดสินในสนามดิลกคงเพชรศักดิ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 1ณัฐพรสมฤทธิ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2สุวิทย์ กองทองนอก เกมเริ่มนะครับ อีกสักครู่จะได้เห็นผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรลงเล่นด้วยนะครับ เล่นให้ทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ด พบกับทีมของลานหนึ่งแอ็กซ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 6 มีนาคมที่ประชาสัมพันธ์เมื่อสักครู่สนามริมปิงแห่งนี้นะครับ รุ่น 50-55 ปีครับบอลอาวุโสภาคเหนือตอนล่าง กำแพงเพชรตากสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตรอุทัยธานี ดำเนินงานจากการแข่งขันโดยสจ.กมลสิมเมือง ควบคุมการแข่งขันโดยคุณเรืองสรรไพศาล เหมือนเดิม โอ้โหตรงนี้ โอ้ได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้โดนเคียงมาแถวสองมันทนจิ้มออกขวามาให้พิษณุวงศ์สุพรรณ โดนดักไว้ได้ที่วารามพงเสือ วิศวกรมาพันตำรวจโทณัฐวุฒิสิงห์พา ณัฐวุฒิเปิดไกลมาธีรยุทธ์มั่นเกตวิทย์โอ้สปีดเจอวินัย การจมูลเขี่ยออกไปได้ทันครับลูกมี โอ้สปีดเร็วมากธีรยุทธ์มั่นเขตวิทย์
ต่อยกับนกอยู่ วันนั้นไปเล่นที่นู่นน่ะนั่นละ ที่บอลกระชับมิตรเนี่ยบ้านโรงเรียนอาจารย์น่ะ โรงเรียนอาจารย์นิมิตเนี่ย ไม่ได้ไปเลย กองหน้าที่เล่นกองหลังเสียบไอ้นกมาน่ะ ที่กอดพัดเนี่ย
พันตำรวจโทณัฐวุฒิสิงห์พา ไปหยอดไปวินัยกัญจมูลมงเคียวมาวารามถึงบอลก่อนครับวารามพงเสือ ณัฐวุฒิสิงห์พา และผู้ช่วย ผู้ตัดสินก็ยกธงไปแล้วครับลูกนี้ สุวิทย์กองทองนอก สมานศรีสัง ตั้งต้นมาที่มานนท์หมอกเมฆ อ้าวพานิชเอี่ยมแก้ว หรือช่องมาขวา ธีรยุทธ์มั่นเขตวิทย์ตัวต่อตัว โอ้โหไม่พลาดครับ 3-0นะครับเป็นประตูที่2ของตัวเองด้วยธีรยุทธ์มั่นเขตวิทย์ ทางเรา สัปดาห์ก่อนโน้นก็อยู่อันดับ หัวตารางครับ ผ่านทางทางขุนรามมาเลยอยู่อันดับ 3-4 กฤษณะโมลาสุขติดร้อยตำรวจเอกหวานจันทราช เปิดเข้ามาให้นพรัตน์สุดโต เอากลางว่าพันตำรวจโทณัฐวุฒิวารามจิมมาติดณัฐพงศ์วิมานสาร ณัฐพงศ์ บอลออกไปคือ ณัฐพงศ์วิมานสารเปิดลำเส้นมากฤษณะโมลาสุขกฤษณะสมรถึงบอลก่อนไหม ตรงนี้ไวยพจน์คายน้อย ไวยพจน์ตัดได้วินัยกัญจมูลเข้ามา โอ้โหสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ ไม่ทันสมศักดิ์เรืองกระเป๋าออกขวา ให้สมเจตบัวบาน เจตเปิดไกลไปโอ้โหนี่ มนูนพรัตน์ดูดบอลลงมาได้ มนูไหลออกซ้ายมาให้วารามพงเสือ จบวิศวกร ในช่างโยธา ผานิชเอี่ยมแก้ว ผานิชเลาะเข้าซ้ายโดนลุมไปได้ไหม ไม่ได้ครับติดสมรศรีสัง สมรจ่ายมามณฑลจิ้มมาสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ สมโพธิไหลออกซ้าย ให้พรชัย หมอพรชัยก็ เกษียณแล้วเนี่ย ตรงนี้จัดฟุตบอลนัดพิเศษด้วยหมอพรชัยสิริชัย หมอดินจัดที่ของลานครับ สมรศรีสังเปิดที่ว่างให้สาคร โอ้โหสะดุด <laughs> ผู้สินที่หลงคงเป็นสักเป่าให้ทุกฝั่งทางเรา ร้อยตำรวจหวันจันทราช ยังงงอยู่ <laughs> มณฑลคณิกา เปิดไปติด ตกวงกันอยู่ครับ เบียดชิงจังหวะมงกันอยู่ครับมนูนถึงบอลก่อน มนูนนพรัตน์ไปให้สมโพธไปให้สมศักดิ์เรืองคำปาเล่น มณฑลคณิกา <laughs> อย่าลืมครับเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube พิมพ์ เข้า Google หรือ YouTube พิมพ์ว่าฟุตบอลลีก อาวุโส ส.ลีกคัพ เว้นวรรคพิมพ์ชื่อทีมที่อยากจะดูครับ โอ้โหดูนี่ ผู้สาประตูมาขี่ออกมา ปานิชเอี่ยมแก้วตั้งเกมที่ร้อยตำรวจเอกหวานจันทราช คู่ต่อไปรอดูผู้ว่ากำแพงเพชรเล่นนะครับ กำแพงเพชรเล่นในทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ดพบกับคลองลาน คลองลานนำโดยคุณเหน่ง จิตรพลพงษ์พันธ์ พันตำรวจโทณัฐวุฒิสิงห์พาให้นพรัตน์สุดโต ป่าบอลไปเองครับนพรัตน์สุดโต จิ้มไปแม่ไม่ผ่าน วินัยกัญญมูล
สามคนน่ะ นะเกี่ยวนะมันฝากเขาไปเลยนะถ้าเดินที่ทาง
ครับและผู้ตัดสินดิลกพงษ์เป็นศักดิ์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน คู่ที่4ครับครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่าทีมชากังราวซีเนียร์เสื้อสีเขียวก็เก็บ3คะแนน ในนัดรองสุดท้ายนัดที่8ไปได้3คะแนน3ประตูครับจากหมายเลข28 2ประตูครับธีรยุทธ์มั่นเขตวิทย์ และอีก1ประตู จากหมายเลข40ครับชินกรเกตทิม ก็ สาธารณสุขก็เล่นได้แข็งแกร่งนะครับแต่ว่า จังหวะสุดท้าย ทำไม่ได้ครับ คู่ต่อไป กำแพงเพชรยูไนเต็ด พบ คลองลานเหน่งแอ็กซ่า